สวัสดีค่ะ จากเพจดูดีริบบอนอาร์ตริบบิ้นเหรียญโปรยทานนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนทำพวงมาลัยเนาะ เป็นพวงมาลัยลายตะขาบนะคะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ลายดอกหญ้าก็ได้เนาะ ก็ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยเนาะเนี่ย ก็จะเป็นพวงมาลัยลักษณะนี้นะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็ เป็นริบบิ้นนะคะ อ่า ริบบิ้น ดอกรักพลาสติก เข็มด้าย แล้วก็ อืม ปืนกาวเนาะ อ่า เดี๋ยว มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าเนาะ ก็ใช้ริบบิ้น เบอร์สองนะคะ ใช้ริบบิ้นเบอร์สอง ความยาวก็แล้วแต่เรานะ เอ่อ ตัวนี้จะใช้ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วนะคะ หรือว่าสิบไม้บรรทัดเนาะ อ่า เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันนี้จะใช้ริบบิ้นตาละครังนะคะ อ่า ก็ ตัดริบบิ้นมานะหนึ่งเส้น แล้วก็ ทำอะไรอะพับ พับครึ่งอะค่ะ จับให้ได้กึ่งกลางนะนี่กึ่งกลางนะ แต่ไม่ต้องพับนะคะ กึ่งกลาง อ่ะ เสร็จแล้ว เมื่อได้กึ่งกลางแล้วก็ให้เรา เอาเส้นนี้นะคะ บิดโค้งขึ้นมาทับอย่างนี้นะ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็หยิบฝั่งนี้นะ ขวามือสอดเข้าไปนะคะ แล้วก็ดึง ดึงด้านซ้ายมืออย่างนี้นะคะ อ่า เห็นไหม เสร็จแล้วก็เอาซ้ายมือนะ สอดเข้าไปนะคะ อ่า แล้วก็ดึง ด้านขวามือนะ แล้วก็จัดทรง ตอนที่เราดึงเนี่ย เราก็จัดทรงมันด้วยนะคะ ให้มันสวยๆนะ แต่ไม่ต้องกดแรงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวริบบิ้นจะยับแล้วไม่สวยนะ อ่า ต่อไป เอาฝั่งนี้นะ ขวามือสอดเข้าไป แล้วซ้ายมือก็ดึงนะคะ อ่า ซ้ายมือสอดเข้าไป ขวามือดึงนะ อ่า ขวามือสอดเข้าไป ซ้ายมือดึง ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ยากเนาะ อ่า ค่อยๆทำ ทำจนหมดริบบิ้นเลยนะคะ ใครจะตัดสั้นหรือตัดยาวก็ได้นะ แล้วแต่ เพราะว่า แล้วแต่ความชอบของใครนะ ว่าจะอยากได้พวงยาวแค่ไหนเนาะ พวงเล็กพวงใหญ่ อืม ก็ทำไปเรื่อยๆนะ อ่า ทำไปพร้อมกันนะคะ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะ แต่ลายนี้ง่ายสุดแล้ว ไม่ยากนะ อาจจะมองดูเหมือนยากนะ อ่า ทำเร็วได้ใช่ไหมคะ ก็ไม่ยากนะ สอดเข้าไปแล้วก็ดึง ระหว่างที่ดึงก็ให้จัดจัดระเบียบริบบิ้นด้วยนะคะ ให้อยู่ในรูปทรงที่สวย แต่ว่าอย่าอย่าดึงแรงแล้วก็อย่าพับกดกดนะคะ เพราะว่า มันจะยับ มันจะเป็นรอยพับนะ อ่า ทำจนกว่าเราจะพอใจนะคะ ใครจะตัดริบบิ้นมาสั้นๆแล้วค่อยต่อก็ได้นะ ก็ไม่ยาก เดี๋ยวเราจะบอกการต่อริบบิ้นนะ ง่ายๆ แต่ว่า จะต่อยังไงให้มันไม่หนาไม่อะไรนะคะ อ่า ทำไปเรื่อยๆนะ มองชัดไหม ใครจะใช้สีอะไรก็ได้นะ ประยุกต์เอาเองนะคะ เอ่อ จะใช้สีไหน จะใช้ตัวพวงเป็นสีขาว ตัวดอกเป็นสีชมพู หรือ ยังไงก็ได้นะ ก็ ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ความชอบนะคะ พอหรือยัง อ่ะ อีกสักนิดนึงแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะพวงใหญ่เกินไป เดี๋ยวจะไม่สวยนะ ให้จับมือหลวมๆนะคะ ไม่ต้องบีบริบบิ้นนะ จับแบบ ยังไงอะ สบายๆอะค่ะ อ่ะ เอาขนาดนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ โอเค คราวนี้เราจะมาเก็บริบบิ้น นะ หรือว่าเราพอแล้วนะคะ ตรงนี้ก็อยู่ในท่านี้นะ อ่ะ ให้อยู่ในลักษณะนี้นะ เห็นไหม เสร็จแล้วให้ดึงเส้นนี้ออก ดึงทางตรงนี้เลยนะคะ ทางด้านนี้เลย ดึงปุ๊บ เห็นไหม ก็จะได้ ลักษณะนี้ มันก็จะไม่หลุด แล้วคราวนี้เส้นนี้ เอาเส้นนี้ก่อนนะ เส้นนี้ก็ตัด ตัดออกนะคะ แล้วก็ให้เอาเทปใส มาติด อย่างนี้นะ ติดแนติดให้ให้อะไรอะ นาบเอ้ยเขาเรียกอะไรอะแนบไปกับแนวริบบิ้นแบบนี้นะอ่า ไหมก็เหลืออีกเส้นหนึ่งใช่ไหมคะก็เหมือนกันนะคะตัด กะเอานะคะว่าเราจะตัดสั้นตัดยาวแค่ไหนเนาะ อ่าก็เหมือนเดิมติดเทปใสนะ แล้วก็หักลง อ่าแล้วก็เอามาติดด้านในแบบนี้นะคะ อ่าเรียบร้อยเก็บเป็นการเก็บลายตะขาบที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไป เดี๋ยวจะมาทำตรงนี้นะคะก็เหมือนกันนะ ก็ทำก็ไม่ยากอะ่ะเหมือนกันเนาะก็ทำลายลายเดิมอะค่ะแต่ว่าจะใช้ริบบิ้นให้สั้นลงเดี๋ยวตรงนี้พักไว้ก่อน อ่าถ้าใช้ริบบิ้นให้สั้นลงนะตรงนี้จะตัดมาประมาณเท่าไหร่อะ สามสิบสามสิบหกนิ้วนะ ทำเหมือนเดิมนะอ่า ก็เดี๋ยวจะทำเลยแล้วกันนะก็ว่าตะกี้ก็คงจำกันได้แล้วใช่ไหมคะอ่า อาจจะไปไวหน่อยนะ ตอนแรกเริ่มเริ่มตอนแรกๆมันจะรู้สึกความรู้สึกแบบขัดๆหน่อยนะคะแต่ว่ามันก็ถูกนะไม่ไม่ใช่ผิดนะคะ พอหรือยังสงสัยจะไม่พอนะ เดี๋ยวลองวัดดูก่อนนะคะ อ่าไม่พอนะอีกสักนิดนึง อ่าเดี๋ยวจะต่อริบบิ้นนะ การต่อริบบิ้นก็ นี่นะคะ ให้ต่อ แบบนี้นะ ให้เอาปลายริบบิ้นชนกันนะคะ อย่าเอาไปทับกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดเอาไปทับกันเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ริบบิ้นหนาเกินไปนะ ไม่สวยนะ จะติดฝั่งเดียวหรือสองฝั่งก็ได้นะ แต่จะติดสองฝั่งละกันเพื่อความแน่นหนานะ จะได้ไม่หลุดนะคะ อ่ะ แล้วก็ถักต่อ ถักต่อได้เลยนะ ถักจนครบวงที่พอดีแล้วนะคะ น่าจะพอแล้วนะ เดี๋ยวลองทาบดูก่อนนะคะ อ่ะโอเค พอแล้วก็เก็บเหมือนเดิมนะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวก็ตรงนี้ก็พักไว้ก่อนนะ อ่า มา ทำตรงนี้นะคะ อุบะพวงมาลัยเนาะ เอ่อ ก็ใช้กุหลาบตูมนะคะ ใครที่ ทำเป็นแล้วก็ทำไว้รอได้เลยเนาะ เออ กุหลาบตูมเนี่ย ทุกคนคงทำเป็นกันหมดแล้วเนาะ ถ้าทำไม่ได้นะคะ ถ้ายังทำไม่เป็นให้ไปดู ให้ไปดูลิงก์คลิปของท่านอื่นได้นะคะ อ่า ก็อย่าลืมผูกเชือกตรงปลายให้เป็นปมนะคะ เดี๋ยวหลุดนะ ก็เป็นแบบนี้ร้อยเชือกเข้าไป แล้วก็ใส่ดอกรักพลาสติกเข้าไปนะคะ อ่า สามชิ้น หรือใครจะใส่สี่ก็ได้นะคะ หรือห้า แล้วก็แล้วแต่นะ แล้วแต่ความชอบเห็นไหมคะ โอ๊ย ขอโทษทีลืมใส่ใบเนาะ เดี๋ยวใส่ใบก่อนนะ ทำไม อ่ะ เดี๋ยวใส่ใบกุหลาบก่อนนะ เข็มเย็บเข้าไปเลยนะ อ่า เห็นไหมก็จะได้ลักษณะนี้ อ่า แล้วก็ใส่ดอกรัก เข้าไปนะ สามดอก อันนี้ใส่สามดอกนะ นี่ก็จะได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ ต่อไป ก็ เอา ผูกปม ผูกปม ผูกปมสามดอก ไออุบาสาม อุบาสามชิ้นเนี่ยนะคะ ให้เข้ามาไว้ด้วยกันนะ ใครจะใช้ได้เย็บผ้าหรือไหมพรมหรืออะไรก็ได้นะ เชือกฟางหรืออะไรก็ได้นะคะ ตรงนี้ไม่ ไม่ผิดนะ ยังไงก็ได้ อ่า เห็นไหม ผูกไว้นะ แล้วก็ ต่อไปก็จะมาเย็บ เดี๋ยวนะ อาจจะยากนิดนึงตรงนี้ เดี๋ยวจะเย็บพวงมาลัย เข้าด้วยกันนะคะ อ่า คราวนี้ก็ใช้ ตัวนี้เรามีแบบนี้แล้วผูกปมเรียบร้อยนะ ก็ใช้ดอก อ่า กุหลาบแย้มนะ อ่า เสียบเข้าไปเลย เห็นไหมก็จะได้ลักษณะนี้อ่ะเดี๋ยวใส่ใบด้วยนะ เพิ่มความสวยงามนะคะ อ่าเห็นไหมก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะ เดี๋ยวต่อไป เราจะมา ทำ ติดพวง นะ เอาพวงมาลัยประกอบประกอบนะคะ อ่า เริ่มเลยแล้วกันเนาะ ก็ไม่ยากก็ใช้ นี่เลย ปืนกาว เป็นอุปกรณ์ตัวช่วยของเรา ยิงประกอบเข้าไปแบบนี้นะคะ เห็นไหม ก็ เป็นแบบนี้แล้ว ต่อไปนะคะ ก็เอาตัวนี้ มาประกอบทับตรงนี้ ตรงพวงที่เราต่อกันเมื่อกี้นะคะ ปิดรอยนะ จะได้สวยๆ กะเอานะคะ เห็นไหม ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ อ่า สักนิดนึง นี่นะคะ อ่า แล้วก็ เอา ตัวอุบะที่เราทำไว้นะคะ เสียบ กะให้อยู่ตรงกลางนะคะ กึ่งกลางร้อยเข้าไปเลย อาจจะยากนิดนึงนะ ร้อยเข้าไป พอร้อยเข้ามาแล้วมันจะทะลุตรงนี้นะคะ แต่ว่าให้เรา หักตรงเปิดตรงนี้ออกนะ เพื่อที่จะให้เข็ม ทะลุขึ้นมาด้านบนอย่างนี้นะคะ อืม เข็มจะได้ไม่ผ่าตรงนี้นะ เห็นไหมก็จะเป็นพวงแล้ว แล้วก็ ตรงนี้ก็ให้ผูกปมนะคะ ผูกปมไปเลยนะ อาจจะผูกยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะมองไม่ค่อยเห็น ผูกยากนิดนึงนะคะ ต้องใช้ความอดทนแล้วก็ใจเย็นๆมากๆเลย ตรงนี้นะ อย่าเพิ่งโมโหกันล่ะนะ อ่ะ เมื่อผูกได้แล้ว เดี๋ยว มันก็จะได้เป็นพวงลักษณะนี้นะ ตรงนี้ เราจะ เอาปืนกาวยิงทับด้ายไว้นะคะเพื่อที่จะว่าเพื่อที่จะไม่ให้หลุดนะ เห็นไหมเนี่ย จะเอาปืนกาวยิงทับไว้นะคะ เขาจะได้ ดูแน่นหนาขึ้น ไม่หลุดนะ ตรงไหนที่เราไม่มั่นใจกลัวหลุดนะคะ แล้วก็ แซมปืน แซม โทษทีค่ะ แซมกาวเข้าไปนะ อ่ะ เรียบร้อยค่ะ ก็ได้พวงมาลัยมาหนึ่งพวงนะ ไม่ยากใช่ไหม อ่า โอเค ก็ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนให้สอบถามเข้ามาได้เนาะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ